장 이곳 강 공장장.
아침 깨는 소리 morning 바람들은 makes our morning.
สวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะ แอนนี่ได้รับตำแหน่ง Miss Popular Vote นะคะของ ซีคูล Princess Search นะคะ วันนี้แอนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะทำสีผมนะคะ โลแลน ซีคูล Bubble Color โฟม นี่วางอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ มีทั้งหมด สิบ เฉดสีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการเพิ่ม สาม เฉดสีใหม่นะคะ จะแนะนำเลยนะคะ คือสี แซด แปด แซด เก้า แล้วก็ แซด สิบ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ ต่างกันยังไง ต่างกันก็คือแพ็กเกจใหม่นะคะ แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยจะมีการเพิ่มการบำรุงขึ้นเป็น สาม เท่าเลยนะคะ ก็ซึ่งจะถือได้ว่าถ้าเราทำสีผมตัวนี้ไปแล้ว ผมเราจะไม่เสียแน่นอนเลย แล้ววันนี้นะคะแอนก็จะมาทำสีผมนะคะให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าตัว โลแลน ซีคูล Bubble Color โฟม ตัวนี้นะคะ จะทำได้ง่ายขนาดไหนนะคะ ซึ่งวันนี้แอนจะทำสี แซด เก้า ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลคาราเมลนะคะ ตัวนี้นะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีตัวนี้ค่ะไฮโดรเจนนะคะ มีตัวสี มี หัวปั๊มโฟมนะคะ มีคู่มือต่างๆนะคะ บอกวิธีการทำถุงมือ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็น โลแลน Intense Care Keratin Repair Mask นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็น ทรีทเมนต์ที่ดีที่สุดของ โลแลน เลยนะคะ อ่า งั้นเรามาทำสีผมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็มาผสม อันนี้กันก่อนผสมสีนะคะ
정말이야 널 좋아하는
ไฮโดรเจนนะคะ เทลงไปเลย ซึ่ง เราจะไม่เขย่าแรงๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้โฟมเนี่ยคือจะเป็นฟองแล้วคืออากาศนะคะ จะทำให้เหมือนแบบเกิดการทำได้ยากขึ้นไม่ค่อยติดอะค่ะ ผสมแล้วนะคะ แล้วก็หยดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหัวนะคะ เป็นหัวนี้นะคะ หัวโฟม วนๆนะคะ วนๆอย่างนี้ เราจะไม่เขย่าแรงๆกันนะคะ อ่า และแอนก็มีนะคะ เคล็ดลับนะคะ มาบอกเพื่อนๆนะคะ ที่จะทำสีผมออกมาแล้วได้สีผมที่สวยนะคะ ตรงตามใจเพื่อนๆกันนะคะ ก็คือข้อหนึ่งจะต้องมีสีผมที่สว่างนะคะ เวลาทำออกมาเนี่ยก็จะได้สีตรงตามกล่องเลยนะคะ ข้อสองก็คือคนที่เพิ่งทำสีผมมานะคะ ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ข้อสามสำหรับคนที่เป็นผมดำธรรมชาตินะคะ อาจจะทำออกมาแล้วได้ประกายสีนะคะ แต่ว่าจะอาจจะไม่ตรงตามกล่องนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้ตรงตามกล่อง ก็ต้องมีการไปทำสีผมให้สว่างขึ้นก่อนนะคะ ค่ะงั้นเรามาเริ่มทำสีผมกันเลยดีกว่านะคะ
어, 나를 봐 나를 봐 나를 봐. 난
แบ่งผมนะคะ แล้วเราก็แบ่งผมเป็นช่อๆนะคะ
너를 본 내 마음속에 사랑해 내 본능이 고백 빨리 하라 해. 내 주위를 둘러싼 수많은 경쟁자. Yes, I'm a soldier for you.
ก็แบ่งผมมาเลยนะคะ
Sweet 멘트 장전 발사기 전에 작은 들이 불었나? Yes, 완전. 간장 공장 콩장장
เรามาดูเนื้อโฟมกันนะคะเป็นยังไง
콩장장 Yeah, ready.
아침이 깨는 소리 morning 바람들은
คือ
morning
กลิ่นนะคะ อันดับแรกที่รู้สึกคือกลิ่นไม่เหม็น กลิ่นออกเป็นเหมือนผลไม้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นหอม แล้วก็นวดนวดนะคะ นวดนวด คือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่านวดเราจะต้องนวดตรงหนังศีรษะอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า หนังศีรษะเรานะคะ จะมีความร้อนออกจากร่างกายนะคะ ถ้าเรานวดตรงหนังศีรษะมากเกินไปเนี่ย เราไม่นวดตรงปลายผมให้ให้เสมอกันนะคะ ก็สีผมที่ออกมาตรงโคนเนี่ยเราจะสว่างมากกว่าตรงปลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นทั้งตรงปลายแล้วก็ตรงโคนนะคะ นวดให้เท่าๆกัน ใส่เข้าไปเลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราสามารถทำเองได้นะคะ ไม่ต้องไปร้านให้เปลืองอย่างแอนเนี่ย ถ้าไปร้านนะคะ อย่างต่ำไม่น่าจะต่ำกว่า สองพัน นะคะ แต่นี้ ห้าร้อย ไม่เกิน ห้าร้อย ค่ะ ไม่เกิน ห้าร้อย บาทค่ะ กล่องนึงตกประมาณกล่องละ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ซึ่งประหยัดต้นทุนนะคะ ในการทำความสวยเราได้มากเลยนะคะ
어디 가는
เมื่อรู้สึกว่ามันชุ่มแล้วนะคะ ก็
아직 우리 사 이 서 먹해도 그래도 try는 해봐야지 나라도.
ชาร์จออกมาเลย
It must be L O V E 이 백 percent sure of that. I want you really, I'm really stupid
อืม ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลือง เห็นได้ว่าแอนทำเยอะมาก แล้วซึมเข้าเข้ารูขุมดีมากนะคะ เพราะว่ามีลงให้ชุ่มนะคะ แล้วก็นวดให้ทั่วนะคะ ยิ่งนวดนะคะ สีผมยิ่งเป๊ะค่ะ คือตอนนี้แอนก็กำลังนวดอยู่นะคะ คือไม่แสบหนังศีรษะเลยจริงๆ
안 열려.
อ่า เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สีผมนะคะ นี่แอนทำสี แซด เก้า นะคะ เบอร์นี้นะคะ เป็นยังไงคะเหมือนไหม
누가 잠 가놓은 듯 내 입은 네 앞에서 우물쭈물 안 열려.
내 부름에 뒤를 돌아본 내 두 눈을 보니
I said
See you tomorrow.
อ่า ใครนะคะอยากทำสีผมนะคะ ให้สวยออกมาแบบแอนนะคะ สีเป๊ะแบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะไปซื้อโลแลนซีคูล Bubble Color Foam นะคะ ได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะคะได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ติดตามเคล็ดลับแล้วก็กิจกรรมดีๆนะคะ ได้ที่ Facebook โลแลน Thailand ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอนต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
빨갛게 익은 내 얼굴 이걸 증명해. It must be L O V E.